การใช้ Nitric Oxide เนี่ยค่ะเด็กๆก่อนกำหนดเล็กๆเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จก็คือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่ามันมันก็ตอบสนองได้ดีทำให้ Alex เขาพ้นช่วงวิกฤตนั้นมาได้
คือถ้ามีแต่ทีมแพทย์และพยาบาลไม่มีเจ้าหน้าที่ของเราหลายๆฝ่าย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ความพร้อมก็คือเราสามารถรับเคสภาวะความดันในปอดสูงมารักษาได้ทั้งหมดในเครือของทางภาคตะวันออกอะค่ะ
น้ำค่ำครับเขาเดินเขาไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำค่ำหรือว่าน้ำอะไร แล้วรอมาอีกสักพักหนึ่ง เขาก็โทรหาเพื่อน เขาก็จะไปกรุงเทพกันเขาไม่รู้ว่าเป็นน้ำค่ำหรือน้ำอะไรถึงมาถึงตรง พัทยาใต้ฮะ ก็ น้ำค่ำมันไหลออกเยอะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลอื่นเขาไม่รับครับแล้วก็มาโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับ
I saw Doctor Napaporn in the uh, women's health clinic first, and she knew straight away what was happening, and she rushed me through to get an ultrasound to see how much water was left uh, after my waters had broken. Um, they then took me to the labour room and managed to stop the labour because I was having contractions as well by then.
เอื้อม เอื้อมเอื้อมอะไรนะ อืมจะเอื้อมเนาะ
Um, and uh,
อืม โอ้
they managed to stop the labour, and they kept me there for, for two days, two nights, two days, before they decided to have, I, I needed to have an emergency C-section.
คุณแม่ที่เข้ามาด้วยเจ็บท้องก่อนกำหนดเนี่ยจริงๆเรายังไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นจากอะไร นี่ถ้ามาแล้วคุณหมอสูเขาก็จะ ไปประเมินก่อน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะ ยับยั้งไว้ไม่ให้เด็กคลอดก่อนกำหนดนะคะ แต่ว่าในรายในรายนี้คุณแม่ของน้อง Alex ก็คือไม่สามารถมีน้ำเดินแล้วปากมดลูกเปิดแล้ว ก็จำเป็นจะต้องคลอดก่อนกำหนดค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามัน จะเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะแล้วอีกสักพักหนึ่ง หมอเขามาบอกว่าน้ำค่ำไหลต้องเอาลูกออก ก็กังวลนะ แต่ก็ ต้องทำใจฮะเรา ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่จะเป็นยังไงก็เป็นลูกเราอย่างเงี้ยฮะเขาตัวเหมือนลูกหนูอะครับเกิดมาใหม่ฮะน่ากลัวมากครับเห็น น้ำตาไหลหน่อยนึง <laughs> เพราะว่ามัน ไม่เคยเห็นแบบนี้ออกมาแค่เก้าขีดเก้าสิบหกกรัมครับน่ากลัวมากเลยฮะ
It was, um, it was incredibly scary. I, I think in hindsight I went into shock actually, um, and uh, I was just scared, didn't know what was gonna happen, didn't know what was gonna happen to me, I didn't know what was gonna happen to the baby. Um, yeah, I just, uh, it was, it was probably the most uh, scariest thing that ever happened to me.
คือโดยโดยส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความกังวลเยอะ เนื่องจากว่าน้องเล็กมาก คือเขาอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่าจะจะเกิดอะไรขึ้น ความคาดหวังบางทีเขาก็ ยังไม่รู้เลยว่า ลูกจะรอดชีวิตหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าเราทั้งทีมก็คือให้ ให้ข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะ เป็นระยะระยะก็คือให้ข้อมูลตลอดเพื่อที่จะคลายความกังวล
It was really difficult at first, really difficult. I didn't, I didn't really know, I didn't understand, I didn't know why it had happened, all of these things, you know. Um, and I was recovering from the operation, and um, yeah, we both really didn't understand what, what was going on.
เคสนี้มีความเสี่ยงข้อหนึ่งทารกอายุครรภ์ค่อนข้างน้อยเกิดก่อนกำหนด ยี่สิบหก สัปดาห์ อันที่สองคุณแม่มีภาวะ น้ำเดินก่อนที่จะตัดสินใจผ่าคลอดเนี่ยค่ะเป็นเวลาค่อนข้างนานคือประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงก่อนที่จะคลอดนะคะ ทารกน้ำหนักตัวน้อยจะมีภาวะความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจและเสี่ยงต่อภาวะติดเชื้อเนื่องจากปัจจัยของอาทางคุณแม่เนี่ยมีน้ำเดินเกิน สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่ผ่าคลอดเนี่ยน้องใส่ท่อช่วยหายใจออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วย้ายเข้า ไอ ซี ยู เลยอะค่ะ เราได้คุยกับคุณแม่ไว้ตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วว่าเราจำเป็นต้องใช้สารช่วยในการทำงาน ในการทำงานของถุงลมปอดนะคะ ก็คือพ่นเข้าไปทางท่อช่วยหายใจ หลังจากที่ให้ยาตัวนี้เราให้ได้ในเวลาค่อนข้างเร็วนะคะ หนึ่งชั่วโมงเราก็ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากนั้นเราสามารถลดค่าการตั้งเครื่องของเครื่องช่วยหายใจได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
ในเด็กที่น้ำหนักแรกเกิดต่ำกว่า หนึ่งพัน เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม extremely low birth weight ก็จะมีความเสี่ยง เนื่องจากว่าระบบต่างๆในร่างกายของเขายังไม่พร้อมไม่เจริญเติบโตเต็มที่อะค่ะ ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้เองโดยที่ทีมไม่ได้รับไม่ได้ช่วยเหลือค่ะ เอาเป็นว่าระบบทุกระบบของเขายังยังทำงานไม่ได้เลย ต้องได้อาหารทางหลอดเลือดก่อน เพราะลำไส้เองก็ยังไม่สามารถที่จะรับอาหาร จากนมได้ทั้งหมด
ทางทีมของเรานะคะก็คือเป็นส่วนช่วยสนับสนุนคุณหมอในเรื่องของการเตรียม ที พี เอ็น หรือว่าสารอาหารที่ให้ทางหลอดเลือดดำอะค่ะซึ่งสารอาหารตัวนี้มันจะเป็นสารอาหารที่เตรียมขึ้นเฉพาะรายให้สำหรับเฉพาะคนและมีสัดส่วนเป็นของใครของมัน ซึ่งคุณหมอเขาจะปรับพวกเกลือแร่โปรตีนกลูโคสอะไรพวกนี้แล้วแต่ สภาวะของของเด็กคนนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาหารตัวนี้เราต้องเตรียมด้วยภาวะที่ปราศจากเชื้อต้องเตรียมในสถานที่พิเศษ
มีภาวะอันนึงที่เพิ่ม ความเสี่ยงมากในช่วงที่วิกฤตเสี่ยงขนาดที่ว่ามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะคะ ก็คือเป็นภาวะที่ มีแรงดันในปอดที่สูงมาก
เมื่อความดันปอดสูงมันจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงที่ปอดการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่สามารถ ลดความดันในปอดได้นะคะ โอกาสเสี่ยงของการเสียชีวิตมันมีสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวโรคโรคนี้ อันนั้นคือในเด็กคลอดครบกำหนด แต่อันนี้น้องเขาเจอทั้งสองภาวะค่ะ ทั้งคลอดก่อนกำหนด และภาวะความดันปอดสูง โอกาสเสียชีวิตของน้องเลยมีสูงมาก
อาการหลักๆของของภาวะนี้ก็คือจะทำให้เด็กเขียวนะคะ ใช้ยาไปหมดแล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือ ยังไม่สามารถที่จะทำให้ภาวะนี้ดีขึ้น
เราไม่มีตัวเลือกอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้ว คุณแม่เข้าใจแล้วก็ อนุญาตให้เราใช้ก๊าซกับน้องได้ เป็นเคสแรกของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาที่เราได้นำก๊าซตัว Nitric Oxide มาช่วยลดภาวะความดันปอดสูง แล้วก็ในประเทศไทยหรือเมืองนอกการใช้ก๊าซ Nitric Oxide สำหรับเคสเด็กคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยมากอย่างเงี้ยค่ะมี การรายงานไว้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าสำหรับเคสเนี้ยค่ะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างดี แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยมาก
So there was some of that fear was sort of, was taken away, I think, because uh, they were doing everything. You know, he had, he was in these machines, and uh, he was. Um, they were explaining to me what was going on, even though I think at the time it was difficult for me to listen, difficult for me to take it all in.
ต้องขอขอบคุณหลายฝ่ายมากๆที่ช่วยในการติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นทีม N-Health ของเราทีมช่างเครื่องมือแพทย์ที่เข้ามาช่วยเราดูแล เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ดูแลยากมากค่ะ ต้องมีการเปลี่ยนถังไม่ให้แก๊สมันรั่วออกมา ต้องมีการ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของการใช้ตัวแก๊สเนี้ยค่อนข้างละเอียดมาก ถ้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ มันจะไม่มีความปลอดภัยในการใช้ก๊าซตัวนี้ได้เลย
แต่เหมือนเราก็มีความเตรียมพร้อมที่จะ train รับรู้เครื่องการใช้งานของเครื่อง โดยจะมี specialist เข้ามาสอนทางแผนกและทางเครื่องแพทย์ที่รับฟังด้วยครับ
เราก็ต้องทำการคำนวณคำนวณว่าถังแก๊สถังหนึ่งเนี่ยด้วยปริมาตรเท่านี้จะสามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงกี่นาที เพื่อที่จะสลับถังได้ตลอดเวลา สามารถใช้แก๊สได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ไม่เกิดอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะฮะเราก็ได้เตรียมการเตรียมพร้อมตื่นตัวตลอดสารงานกับทางด้านบริษัทเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรล่วงหน้าเราสามารถแก้ทัน
ปกติเคสคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเราจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องอาการตรวจตาจอประสาทตาน้องเจริญดีไหมในเด็กที่ใช้เครื่องช่วยหายใจและออกซิเจนตรวจตาเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับน้อง Alex เนี่ยตรวจไปแล้วตาทั้งสองข้างน้องไม่มีปัญหานะคะจอประสาทตาเจริญปกติค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่เราต้องระวังสำหรับเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดคือ ต้องทำตรวจอัลตราซาวด์ในสมองดูว่ามีจุดเลือดออกไหม มี ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในสมองไหมของน้อง Alex นี่ทำหมดแล้วนะคะผ่านทุกขั้นตอนปกติทุกอย่างนะคะ
ตอนแรกก็กลัวมากกลัวเขาแบบเป็นคนที่แบบไม่ปกติ กลัวพิการแบบสมอง ตอนนี้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ
He is really amazing. He's just so good, so good. He's all the problems that had uh, this, he had at the start, he's okay now. He
มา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 
his, he had a lot of problems with his lungs. Um, so far, everything is okay.
ดูที่ นี่
Um, the doctor has said his lungs will remodel over the next few months, so it seems okay. His eyesight is okay. Again, I learned in the N I C U that for premature babies, uh, they can have a lot of problem with their eyes. The eye doctor here has said his, the problems he had have, has regressed. He's now got the same eyes as a, a full-term baby, which is amazing. Everything is, he's really just, I feel so lucky, really.
เอาน้ำลายหล่นหมดแล้ว
So lucky.
เคสนี้ความสำเร็จที่สำคัญเลยคือ ข้อหนึ่ง ตัวครอบครัวเขาเองค่ะถ้าคุณแม่ไม่มีนมแม่มาให้ตลอดการรักษาตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้า ไอ ซี ยู ไม่มาทำ kangaroo care เขาเรียกว่าเป็น skin to skin contact มาอุ้มให้ดูมาดูแลน้องตลอดสามเดือนครึ่งคุณแม่มาทุกวันนะคะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจเนี่ย เราจะผ่านภาวะวิกฤตกันไปได้ยากมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทีมเครื่องมือแพทย์เจ้าหน้าที่ติดต่อประสานงานของ N-Health ทุกท่านมีความสำคัญหมดค่ะขาดกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งไป มันจะทำให้การรักษามันไม่สมบูรณ์เลยค่ะ
แต่หลักๆเลยเนี่ย ทีมต้องมีความเชี่ยวชาญในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ มีความใส่ใจมีการ ดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ
I think I would tell a new mum, a new N I C U mum, to be strong, to come and visit, to ask questions, and just to be positive, really think positively. And it's really difficult at the time. People said that to me and I was like, how? But actually I can see now in hindsight that I was able, I did do that, and it was the right thing to do because it was, it helped Alex hugely. I realise now that the doctors and the nurses, they give medical care, but the, the parents, 'cause he did the same, you know, the parents give the kind of, um, the emotional.
เราก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่ ดูแลเขาเหมือนลูกเรานั่นแหละค่ะ ก็คือทำทำทุกอย่าง ให้เขาอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็จะส่งเขาที่แข็งแรงเติบโตเป็นเด็กปกตินะคะ กลับสู่คุณพ่อคุณแม่
รู้สึกดีใจมากเลยเหมือนฝัน <laughs> เพราะว่าเขาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว แบบ ตื่นเต้นหลายวันเลยฮะผมว่าไม่มีอะไรจะเท่านี้แล้วครับขนาดเขาดูแลแม่เขากับดูแลลูกไม่ไม่เคยเห็นอย่างนี้ฮะแม่เขานอนก็มีแต่คนดูแลอย่างเดียวไม่เหมือนโรงพยาบาลอื่นตัวเองต้องทำเองออกมาก็ต้องทำเองทุกอย่างแต่อย่างนี้ มีแต่หมอก็ทำให้ทุกอย่างมันสุดยอดเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากครับที่ดูแลอะไรครับเพราะว่าไม่มีใครจะดูแลได้เท่านี้แล้วครับในชีวิตของ พวกผมแฟนผมแล้วก็อเล็กครับ
Actually, sorry, this makes me cry. I am so grateful to them. I, words can't even say how much I want to say thank you to them. They were so great for Alex and for me and for him. I really just, I can never say thank you enough to the doctors and nurses here. Makes me cry every time, sorry.